ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาช่วย ผู้ประสบภัยนะครับ ดินสไลด์ นะครับ มีต้นยางนะครับ กระท่อมก็ ดินสไลด์ ตอนนี้ดิน ที่สไลด์ลงมาก็กลบถนนนะครับ ก็ใช้ รถไถนะครับ ดันดินให้ออก น้ำในคลองนะครับ น้ำในคลองกำลังเริ่มมาอยู่ ก็ดันยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถรถไถนะครับ ถ้าเป็นแมคโครมันก็จะง่ายกว่านี้นะครับ
ขอเข็มมันเลย นี่คือสายขอเข็มนี่ขอเข็มนี่เลย
ถ้าดีได้แมคโครนะครับ แมคโคร ทำงานยากนะฝนก็ ตอนนี้ฝนเริ่มเริ่มเริ่ม ขาดเม็ดก็
ช่วยมั้งไง
ติดต่อไม้นะครับ ตอนนี้ต้อง ติดต่อไม้ก็มาช่วยลุ้นกันหน่อยนะครับ ต้องให้คูโบต้าช่วยนะครับ งานนี้
เลียนไหม เฮ้ย เลียนลงมา ลงไปหลังลงไปหลัง ลงไปหลังเลย ลงไปหลัง เอออย่าพูดดูเลย
ต้องลากนะครับ ลากเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ต้องลากตอไม้ออกนะครับ
ระวังคุณจะจมนะครับ
ตอไม้นะครับ จะลากตอไม้ออกนะครับ น่าจะออกไม่ออกมาลุ้นกันนะครับ
เออสู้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 
กลุ่มดีด
ต้องโซ่ขาด
โอ้ ไก่ไก่ระวังบัตรไปบัตรเดียว
โซ่หลุดนะครับ ต้องใช้แมคโครนะครับ ถ้าแมคโครตัวใหญ่จะดีกว่า นี่แมคโครก็เข้า ในหวยไม่อยู่นะครับ ดินสไลด์ลงมาประมาณสองแถวนะครับ ยางพารา หนักนะครับภาคใต้ปีนี้หนักมากก็มีผู้ช่วยมานะครับนี่ น้ำในคลองตอนนี้ก็เริ่มลดลงนะครับแต่ว่า ฝนถ้าตกลงมาอีกก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ส่วนตัวเมืองหาดใหญ่ตอนนี้ก็จมน้ำนะครับ
เดี๋ยวดูหมอจะเงินตัวเงินหมอ
ต้อง ผูกตอไม้นะครับ
ช่วยกันนะพี่น้องนะ ปั้นมือกับอู้ตกกับไปแล้ว เดี๋ยวผมจะหาอะไร
เอ้ จมจม
ผมมีวิธี
เอาเอาเอา
มีวิชาตัวเบา
เอาตะเบา
เบา รัวลงไปนะวิชาตัวเบาอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยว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 
ตอนนี้กำลังผูกตอไม้นะครับ ใช้โซ่ผูกเพื่อลากตอไม้ออก รถไถดันไม่ไป ดันไม่เดินนะครับ ถ้าแมคโครมีนายหัวนะ คุย
นัวเนี่ยเว้ย
แต่ว่าโอ้มันนะเปิดไม่ได้
เอา
ประตูฮักอยู่
เก๋ตามมาโฟมนี่
อ๋อ ถ้าได้แมคโครตัวใหญ่แล้วคุย
ยิงมาตามรถน้องมาเดี๋ยว
อืม
ไม่พวกของรถไม่ผล
เดี๋ยวก็ แมคโครเสียอยู่นะครับ ประตูมีปัญหา ก็ต้องใช้รถไถก่อน นี่ครับ กองดิน
มันเลย
งานนี้หนักนะครับ เดี๋ยวไปดูเขาผูกตอไม้ก่อนนะครับ เป็นกอไม้นะครับรถไถมันดันไม่ไป ดันไม่เดินนะครับ
เดี๋ยวกับคนเดียว
ไม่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 ออก นี่นี่นี่มันติด
อาลูนี่
ติดหลากใหญ่นี่
อาลูอาลู อ่านี่ถึงหลังนี้เลยวะ
ดึงหลังนี่มะ
ไอ้ยาละกา เอาเรื่องมาละ อืม ดินหรือวะ
วันนี้ครูโบต้านะครับครูโบต้ามาช่วยของน้องสกายเขานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าออกไม่ออก ถ้าออกก็ จะดีนะครับเดี๋ยวผมถอยก่อนนะครับ
อ่ารถเตะเว้ย กันเกินไปเลยนู่นเลย
ดิน วินวิน
ริน จังเลย
ตอนนี้เริ่ม ประมาณ บ่ายห้าโมงเย็นนะครับก็ วินไรก็เริ่มเยอะขึ้น ดีที่ฝนหยุดให้นะครับฝนไม่ตกซ้ำลงมา แต่ก่อนหน้านี้ประมาณชั่วโมงกว่าก็
รินเปล่าๆเลย
น้ำก็ไหลอยู่ฝนยังตกอยู่นะครับ ลากนะครับออกนะครับ กระชากนะครับ
ไม่ออก มันหลบมันฟรี
รถไถกับเคลื่อนสี่ล้อก็ยังเอาไม่อยู่นะครับตอนนี้
ตัวไม่ได้นั่งเลย
ไม่รู้เรื่องเอาของออกไปไว้ตัว
อยู่ไม่น้อย เออที่นั่นนะ
เริ่มหลุดแล้วนะครับ เริ่มออกแล้ว ออกไปแล้วนะครับ ต้นมันเล็กนะครับ แต่ว่ารากมันใหญ่ ดินเป็นดินดินโคลนนะครับ ดินโคลน
มันตามไป
ก็จะลากรถกระบะนะครับ รถกระบะจมน้ำ ต้องเปิดทางก่อน
น่าบอลเลยนะมันนะ
ว่าเลยไม่ไม่ไม่ต่อเลยไม่หนึ่งวัน
ลิ้นมันแล้วได้ยังวัววะ นี่นี่ใหม่ ปากไม่นะ
ปีนี้ภาคใต้หนักนะครับปีนี้ เดี๋ยวก็ มารอ รถไถกำลังดันมาอยู่นะครับ เป็น ดินที่สไลด์ลงมานะครับ
มาเลย ขึ้นนอกก่อน
อ่า เดี๋ยวจะไปแล้วพวกนี้ถ้า
บางที
น้ำครับพวกนี้เพราะว่าพุ่ง
น้ำน้ำหน่อย
ไม่ได้ได้
มันเนี่ยนะ
ก็เปลี่ยนเนี่ย
เดี๋ยว
มาได้มั้ง
ก็ลำตรงนั้น
ไปเดียว
ไม่จริงๆไม่ได้เป็นทั้งเรื่องเลย
เอาไม่เข้าเล่า
เรื่องว่า นั่นเด้งไงก็
ยืนไม่เนี่ย ว่ากดไม่เนี่ย
ตัวนี้ก็เหมือนน้ำมันก็ไม่เยียบ
ไม่เลย
หนาไม่โต
ไม่เดี๋ยวเขาทดของมาเดี๋ยวได้ไม่
ก็นี่
เขาทดของอยู่
ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับฝนก็เริ่มลง มาเทลงมาอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ วันนี้ไม่ได้กรีดยางก็ มาช่วย ผู้ที่ประสบภัยนะครับ ภัยธรรมชาติ หลังจากฝนตกหนักกันมาหลายหลายวัน ก็ทำให้ ดินสไลด์นะครับ ดูน่ากลัวมาก น่ากลัวมากๆเลย ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกลงมานะครับ ฝนโทรศัพท์เริ่ม เปียกน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ